ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเป็นสิ่งสำคัญ แต่ความคิดที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของการเงินสำคัญกว่า ผมชอบคำนี้มากครับ และคำคำนี้มาจากหนังสือเล่มนี้ครับ Money Mindset จากโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์นะครับ หรือว่า The Money Coach ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าคำนี้เป็นคำที่จริงมากๆเลยนะ เพราะว่าบางครั้งบางทีครับ หลายครั้งนะเรามีความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แต่เราจะไม่สามารถนำความรู้นั้นไปใช้ได้อย่างดีเยี่ยม ถ้าเกิดเราขาดความคิดที่ถูกต้อง ฉะนั้นครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเลยอยากจะมาแชร์ เก้า เรื่องเงินที่พลาดจริง แล้วอย่ารอให้ตัวคุณพลาดเองแล้วค่อยรู้ มาแชร์ให้กับทุกๆคนฟัง เพราะผมมีความรู้สึกกันนะครับว่าบางครั้งบางทีเนี่ยการที่คนคนหนึ่งจะมีความคิดที่ถูกต้องเลยเนี่ยมันจำเป็นต้องมีความคิดบางอย่างที่ผิดพลาดมาก่อน แล้วคุณไม่จำเป็นต้องไปพลาดเอง เพราะว่าคลิปวิดีโอเนี้ยนำเรื่องราวต่างๆที่พลาดแทนคุณมาแล้วมาแชร์ให้กับคุณฟัง ฉะนั้นผมมั่นใจมากๆนะครับว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณฟังคลิปวิดีโอนี้จนจบ คุณจะมีความคิดที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเพิ่มมากขึ้นอย่างมหาศาล ฉะนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหากันเนี่ยนะครับ เก้าเรื่องราวที่ผมนำมาแชร์เนี่ยนะครับ เรื่องราวสัดส่วนใหญ่นะครับมาจากหนังสือเล่มนี้ครับ Money Mindset นะครับ แล้วก็จะมีอีกประมาณ สองถึงสาม เรื่องราวนะครับที่มาจากประสบการณ์ส่วนตัวของผม ฉะนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างแรกครับคืออย่าคิดว่าโชคร้ายจะไม่เกิดขึ้นกับเรา โชคร้ายเรื่องล่าสุดที่คุณเจอคือเรื่องอะไรครับ ความพิเศษของโชคร้ายเนี่ยนะผมรู้สึกว่าแม่งพิเศษมากเลยนะ คืออย่างโรคภัยไข้เจ็บใช่ปะมันก็จะมีการแบบว่าปวดไอ้นั่นขึ้นมาก่อน ปวดไอ้นี่ขึ้นมาก่อน ส่งสัญญาณเตือนเล็กๆน้อยๆมาให้เราได้รับรู้ว่าเฮ้ยร่างกายเราเริ่มจะไม่ปกติแล้วนะ แต่โชคร้ายเนี่ยมันไม่ส่งสัญญาณบอก มันไม่เคาะประตูบอกเรา มันมาอีกทีหนึ่งคือมันมานั่งอยู่ในบ้านเราแล้ว มันเกิดขึ้นกับเราแล้ว แล้วเราค่อยรู้ตัว ถูกต้องปะ มีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตผมนะครับ คือช่วงระยะเวลาที่คุณพ่อเสีย ช่วงนั้นนี่โอ้โห พอคุณพ่อเสียปุ๊บเนาะ เราเหมือนกับขาดเสาหลักของบ้านไปนะครับ รายได้หลักหายไป ผู้นำของครอบครัวหายไป และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือ รายจ่ายก็เพิ่มขึ้นด้วย เพราะว่าเราจำเป็นต้องจัดงานให้กับเขาถูกต้องไหมครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ เอาคุณแม่ก็อาจจะมีรายได้ที่ไม่ได้เยอะมากนะครับ ไม่สามารถที่จะเป็นเสาหลักของครอบครัวได้ ส่วนตัวผมนะครับ ในช่วงระยะเวลานั้นเนี่ย ผมเพิ่งเริ่มหาเงินจากออนไลน์ได้นะครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะกลายมาเป็นเสาหลักของบ้านได้เหมือนกัน ทั้งผมทั้งแม่นี่โอ้โห ดิ้นรนปรับตัวสู้กันแบบสุดๆ พยายามคิดหาหนทางว่าเฮ้ยจะเอายังไงกับชีวิตต่อ เพราะว่าเราก็มีหนี้บางส่วนที่เราจำเป็นต้องจ่ายกันต่อนะครับ ก็พยายามปรับกันไปนะครับ หาเงินให้มากขึ้น ผมพยายามทำหลายๆสิ่งมากขึ้นนะครับ จนมันก็ผ่านช่วงระยะเวลานั้นมาได้ แต่หนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโชคยังดีที่พอคุณพ่อเสียใช่ไหมครับ ก็ได้ประกันกลับมาเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าเงินจำนวนนั้นก็ไม่ได้เยอะเลยครับ เพราะว่าเราก็เอาเงินจำนวนนั้นนะครับมา cover ในการจัดงาน ซึ่งสิ่งนี้เป็นบทเรียนสำคัญของผมเลยนะครับ ว่าโชคร้ายจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่ก็ได้ จะเกิดขึ้นกับคนรอบตัวเราเมื่อไหร่ก็ได้ เราไม่มีทางรู้ครับ สิ่งเดียวที่เราสามารถทำได้ก็คือเตรียมพร้อมรับมือกับความโชคร้ายที่มันกำลังจะเกิดขึ้น อาทิเช่น อาจจะทำประกันเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุนะครับ เตรียมเผื่อไว้ เพราะว่าพอมันได้ใช้ทีเนี่ยมันคุ้มนะครับ บางทีเราจ่ายไปเรื่อยๆ เราไม่เห็นภาพหรอกนะครับว่ามันจะคุ้มเราตอนไหน แต่ว่ามันจะคุ้มแน่นอนนะครับ เวลาที่เราเจ็บป่วยหรือว่าคนใกล้ตัวเราเป็นอะไรขึ้นมา เตรียมพร้อมมาเยอะๆ เงินสำรองฉุกเฉิน คิดหาแผนสำรองต่างๆ ให้กับชีวิต แล้วพอเวลามันเกิดขึ้นจริง เราจะได้ไม่เสียสติ และเราจะได้ไม่เครียดจนเกินไปนะครับ อย่างต่อมานะครับ อย่าพยายามทำตัวมีชีวิตแบบไอดอล ในยุคสมัยนี้นะครับ ใครๆก็อยากมีชีวิตที่ดูดีดูรวยกันไปหมดถูกต้องป่ะ แต่คนจำนวนมากที่ทำเช่นนี้ลงบนโซเชียลมีเดียนะครับ หลายคนผมไม่ได้บอกนะว่าทุกคนหลายคน เบื้องหลังของภาพสวยๆ กินหรูอยู่แพงอยู่สบายเนี่ยนะครับ ภาพมันไม่ได้สวยขนาดนั้น แล้วตัวคุณเองเคยมีความคิดที่พยายามจะใช้ชีวิตให้เป็นแบบไอดอลไหม ผมเคย ผมเคยพยายามอยู่ช่วงหนึ่ง มันมีอยู่ช่วงหนึ่งของชีวิตครับ ผมใช้เงินเป็นว่าเล่นเลย กินหรูอยู่แพง ซื้อเสื้อผ้าบ่อยมากนะครับ ซื้อแม่งทุกอาทิตย์ใส่แม่งแทบจะไม่ทันนะ ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ คือเงินมันหายไปเร็วมาก ไม่รู้แม่งหายไปจากไหน ซึ่งเอาจริงๆก็พอรู้แหละว่ามันหายไป มันหายไปได้ยังไง ก็ก็พอรู้อยู่ เนี่ยแหละครับ ผมใช้เงินไปกับการพยายามให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับของคนอื่น เยอะมาก ใช้เงินเกินความจำเป็น แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือชีวิตอยู่เหมือนเดิมครับ ไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยน ลงรูปไปก็คนไลค์เท่าเดิมนี่หว่า แล้วก็มานั่งคิดกับตัวเองได้ว่า เฮ้ย ทำไม ค่ารูปที่ลงโซเชียลมีเดียมันแพงจังเลยวะ กว่าเราจะถ่ายออกมาได้หนึ่งรูปนี่โอ้โหเสียเงินไปไม่รู้กี่บาทต่อกี่บาท ทำไมมันแพงจังเลยวะ ที่สำคัญครับ ถ่ายลงโซเชียลมีเดียไปก็ไม่เห็นจะมีใครมายอมรับอะไรเราเพิ่มมากขึ้นเลย กลับกันเราตั้งใจทำงานทำตามความฝันของเรา มีคนยอมรับเรามากกว่าอีก แต่เคสผมเนี่ยถือว่าเบา มีอีกหนึ่งเคสนะครับที่โค้ชหนุ่มไปเจอมานะครับ แล้วก็นำมาเล่าให้เราฟังผ่านหนังสือเล่มนี้ โค้ชหนุ่มเล่าว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งครับทักมาปรึกษาเรื่องของหนี้นะครับ แต่ว่าหน้าโปรไฟล์ของเธอเนี่ยเพิ่งโพสต์แสดงความยินดีกับตัวเองว่าเฮ้ย ฉันออกรถใหม่ และภายใต้ของโพสต์นั้นนะครับมีแต่คอมเมนต์ที่เป็นเชิงบวกนะครับ คนคอมเมนต์ว่าสุดยอดไปเลย เยี่ยมมาก คนนี้เนี่ยแหละไอดอล แต่ไอดอลคนนี้นะครับทักมาปรึกษาโค้ชหนุ่มนะครับ มาปรึกษาว่าเมื่อเจ็ดเดือนก่อนเนี่ยไปลงทุนมาโดนโกง ฉะนั้นเลยมีหนี้ที่ต้องจ่ายอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แต่รายได้ของตัวเอง สองหมื่นห้าพัน บาท ทีนี้พอเราจำเป็นต้องจ่ายหนี้เกินกว่าครึ่งหนึ่งของเงินเดือนเนี่ยนะครับ เราก็จำเป็นต้องเริ่มเข้าโครงการเปิดบัตรใหม่จ่ายบัตรเก่า <laughs> เก็ตคำนี้ป่ะ การเปิดบัตรใหม่จ่ายบัตรเก่าก็คือเอาเงินที่ได้มาจากบัตรเครดิตอันใหม่เนี่ยนะครับ มาหมุนจ่ายบัตรเครดิตเก่าๆ แล้วก็ทำแบบเนี้ยวนไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆ เพื่อให้ชีวิตมันสามารถไปต่อได้ แต่ตัวเขาเองก็ยังคงใช้ชีวิตแบบไอดอลเหมือนเดิม ก็คือยังกินหรูอยู่แพงนะครับ ใช้ชีวิตแบบสบายเหมือนเดิมนะครับ รถที่มีก็หนักแน่นกับตัวเองจ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ถึงตัวเองจะไม่ค่อยไหวก็ตามแต่ ซึ่งหลายคนอาจจะเป็นแบบนี้อยู่ก็ได้ ถูกต้องไหมครับ ไอโครงการเปิดบัตรใหม่จ่ายบัตรเก่าเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นเคสที่คลาสสิกมากนะครับ คนรอบตัวผมเป็นอย่างนี้กันเยอะมากๆนะครับ หมุนใช้กันไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายครับ มันก็ไม่มีวันจบวันสิ้น นึกออกปะ ฉะนั้นครับหลายครั้งครับเราอยากมีชีวิตที่ดูดี อยากให้คนอื่นเห็น แล้วก็มองเราเป็นแบบไอดอลคนหนึ่ง แต่บนโลกแห่งความเป็นจริงอะครับ เราลองถามใจตัวเองดูว่าสิ่งเนี้ยมันคุ้มค่าแล้วเหรอ กับการแค่เราต้องยอมเป็นหนี้ เพื่อซื้อสิ่งของบางสิ่งบางอย่างมาให้กับตัวเอง ได้ใช้แล้วให้คนยอมรับนับถือหน้าตาตนเอง ผมมีความรู้สึกส่วนตัวนะครับว่าของฟุ่มเฟือยเนี่ยซื้อได้ ผมก็ซื้อครับ ซื้อบ่อย แต่มันไม่ได้บ่อยขนาดที่ซื้ออยู่เรื่อยๆ ซื้ออยู่เป็นประจำ แล้วมันก็ไม่ได้เป็นของที่ราคาแพงเกินตัว ฉะนั้นผมมีความรู้สึกว่าของฟุ่มเฟือยครับ ซื้อได้นานๆครั้ง แต่ไม่ใช่เอะอะก็ให้รางวัลตัวเอง หรือบอกกับตัวเองว่าเอ้ยของชิ้นนี้มันต้องมีว่ะนึกออกปะไม่จำเป็นต้องให้รางวัลตัวเองทุกวีคนะครับ ไม่จำเป็นต้องให้รางวัลตัวเองทุกสัปดาห์ ฉะนั้นครับ อย่าพยายามเอาเงินไปซื้อสิ่งของเพื่อให้คนอื่นยอมรับ อย่างต่อมานะครับ รายได้ไม่ใช่ความมั่งคั่ง เฮ้ยผมชอบคำนี้มากนะครับ ผมอยากจะถามทุกคนแบบนี้นะครับว่าถ้าเกิดตอนนี้คุณมีรายได้เดือนละ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท คุณพอใช้ไหมครับ หลายคนอาจจะบอกว่า ไม่พอ หลายคนอาจจะบอกว่าพอแล้วแค่นี้ก็เหลือๆนึกออกปะถ้าเกิดสมมติคุณไม่เป็นหนี้เป็นสินนะ ไม่ต้องจ่ายให้ใครไม่ต้องทำอะไรนะครับ อยู่ตัวคนเดียวสบายๆ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเนี่ยอยู่ได้แบบสบายมาก ถูกต้องปะ แต่บางครั้งบางทีครับ พอเรามีเงินเท่านี้จริงๆในชีวิตนะครับ เราอาจจะไม่พอใช้ก็ได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเมื่อเรามีเงินเยอะขึ้น ไลฟ์สไตล์ที่ต้องการเราก็จะมากขึ้น อาทิเช่น สมมุติปกติกินกาแฟแก้วละหกสิบ บาท พอมีเงินเดือนละ หนึ่งแสนสามหมื่น เฮ้ย กินกาแฟแก้วละหนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะ เห็นอะไรปะ ไลฟ์สไตล์มันสูงขึ้น สูงขึ้นไปพร้อมๆกับเงินของเรานั่นแหละ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ครับ บทที่ห้า โค้ชหนุ่มได้มีการพูดถึงเคสเคสหนึ่งครับ ที่มีรายได้ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท แต่ไม่พอใช้ เพราะว่ามีหนี้สินเรื่องของคอนโดที่ต้องให้ผ่อน ทำให้กระแสเงินติดลบ ซึ่งหลายๆคนนะครับ อาจจะมีความคิดนะครับว่า เฮ้ย ตั้ง หนึ่งแสนสามหมื่น เนี่ย ทำยังไงให้มันติดลบวะ ก็อย่างที่บอกครับว่าเมื่อเงินเยอะขึ้น รายจ่ายมันก็เยอะตาม แล้วเราก็อาจจะประมาทในส่วนต่างๆของชีวิต แต่หนึ่งสิ่งที่เราได้เรียนรู้แน่ๆจากเคสนี้ก็คือ รายได้กับความมั่งคั่งคนละเรื่องกัน โค้ชหนุ่มบอกว่าความมั่งคั่งของเราไม่ได้วัดจากรายได้ แต่วัดจากรายเหลือ ผมชอบคำนี้มากนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าใครที่กำลังมีเงินเดือนสูงเนี่ยนะครับ อย่าประมาทกับตนเอง ซื้อทุกสิ่งซื้อทุกอย่างที่ตนเองต้องการ เพราะมีความคิดว่าเรามีความมั่งคั่งในชีวิตละ เราได้เงินต่อเดือนเยอะ เราได้เงินต่อเดือนสูง แต่ความมั่งคั่งในชีวิตไม่ได้วัดกันที่รายได้ แต่วัดกันที่รายเหลือ เราเหลือมาจากรายได้เท่าไหร่ นั่นแหละคือความมั่งคั่งที่แท้จริงของชีวิตคุณ อย่างต่อมานะครับ คำคมจมชีวิต คนรวยไม่ทำงานเพื่อเงิน คุณได้ยินคำนี้มากี่รอบแล้ว ถ้าเกิดส่วนตัวนะตั้งแต่ผมเริ่มศึกษาเรื่องของการเงินศึกษาเรื่องของคนสำเร็จมาเนี่ยนะ ผมได้ยินไอ้คำว่าคนรวยไม่ทำงานเพื่อเงินเนี่ยน่าจะเป็นร้อยครั้งแล้วมั้ง คือได้ยินบ่อยมากได้ยินบ่อยจนมันเป็นเรื่องปกติของชีวิตไปแล้วอะนะครับไอ้คำคำเนี้ยแต่สิ่งที่อยากจะชวนคุยก็คือหลายครั้งครับเวลาที่เราเจอคำคมแบบนี้เจอข้อคิดอะไรดีๆแบบนี้เนี่ยแน่นอนครับว่ามันเป็นคำที่ดูเท่ดูคูลเวลาที่เราพูดมันออกไปหรือเวลาที่เราแชร์ลงสตอรี่แชร์ลงหน้าโปรไฟล์ส่วนตัวมันเป็นคำที่โคตรดูเท่เลยแต่เราลองกลับมาถามตัวเองดูหน่อยไหมว่าเราได้นำคำเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตจริงๆหรือเปล่าในบทที่ ยี่สิบแปด นะครับโค้ชหนุ่มเล่าถึงรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับที่ทำงานอยู่ในบริษัทเดียวกันกับโค้ชซึ่งเขามาแนะนำหนังสือพ่อรวยสอนลูกให้กับโค้ชหนุ่มครับแล้วรุ่นพี่คนนี้เนี่ยนะครับแนะนำโค้ชหนุ่มด้วยการพูดด้วยคำนี้เลยครับคนรวยไม่ทำงานเพื่อเงิน อยากรู้หรือเปล่าว่าคนรวยทำงานเพื่ออะไร ลองเอาเล่มนี้ไปอ่าน พอโค้ชหนุ่มเอาหนังสือพ่อรวยสอนลูกมาอ่านปุ๊บเนี่ยนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมหลังจากที่โค้ชหนุ่มอ่านจบไปปุ๊บผ่านไปสามปีโค้ชหนุ่มลาออกจากบริษัทที่ทำงานกับรุ่นพี่คนนี้และหลังจากนั้นผ่านไปห้าปีโค้ชหนุ่มได้พบและก็ได้เจอกับอิสรภาพทางด้านการเงินของจริงแต่กลับกันครับรุ่นพี่คนนี้ยังทำงานอยู่ที่เดิมใช้ชีวิตแบบเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย ผมไม่รู้นะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไหมเพราะว่าในบทบทนี้นะครับโค้ชหนุ่มเอามาเขียนเป็น feel เหมือนกับนิยายอ่านสนุกสนุกนะครับผมไม่รู้หรอกว่ามันจริงหรือไม่จริงแต่หนึ่งสิ่งที่มันจริงมากๆก็คือถ้าเกิดเรารู้เราไม่ทำ ถ้ากับว่าเราไม่รู้อะไรเลยนะ หลายๆครั้งครับเรามักจะมีความคิดว่าหนังสือเล่มถัดไปจะเปลี่ยนชีวิตเราพอดแคสต์ตอนต่อไปจะเปลี่ยนชีวิตฉันแต่ความเป็นจริงแล้วถ้าเกิดสมมติคุณไม่นำความรู้ที่คุณได้ไปลงมือทำ ชีวิตคุณไม่เปลี่ยนหรอกครับ คุณก็ได้แค่อยู่กับความหวังความฝันลมๆแล้งๆของคุณไปไม่มีหนังสือเล่มไหนช่วยคุณได้ไม่มีพอดแคสต์อันไหนช่วยคุณได้เลยสักอันเดียวถ้าเกิดสมมุติคุณฟังคุณอ่านแล้วคุณไม่ทำผมเองก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่อ่านเยอะแล้วก็ลืมเอาไปลงมือทำเยอะเหมือนกันแต่ผมพยายามบอกกับตัวเองในทุกๆครั้งที่อ่านหนังสือนะครับว่า อย่าพยายามเก็บแต้มในการอ่านเก็บแต้มในการอ่านคืออะไรคือพยายามเก็บแค่ฉันอ่านไปเยอะมากแค่ไหนปีนี้อ่านไปได้แล้วยี่สิบเล่มปีนี้อ่านได้สามสิบเล่มปีนี้อ่านได้ห้าสิบเล่มไม่สำคัญเลยครับว่าคุณจะอ่านได้เยอะแค่ไหนสำคัญที่ว่าคุณเอาไปลงมือทำแค่ไหนฉะนั้นผมพยายามบอกกับตัวเองว่าอย่าเก็บแต้มในการอ่านให้เยอะสิ่งที่เราควรเก็บก็คือแต้มจากการลงมือทำเราเอาไปลงมือทำกี่เล่มแล้วต่างหากฉะนั้นต่อจากนี้ครับถ้าเกิดสมมติว่าคุณรู้อะไรมาแล้วเอาไปลงมือทำด้วยโอเคปะ อย่างต่อมานะครับ หาเงินได้ก็ใช้เงินบ้างผมเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เคยบ้าเก็บเงินแบบมากๆนะครับเวลาเราเข้าไปดูบัญชีเงินออมเนาะเราจะมีความสุขมากๆเวลาที่เงินมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งสิ่งนี้นะครับมันเหมือนจะดีใช่ไหมครับแต่มันก็เกิดมาเป็นปมบางอย่างกับตัวเองว่าเราไม่กล้าใช้เงินเพราะเรากลัวไม่มีเงินเก็บ มันถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับไอการที่กลัวไม่มีเงินเก็บ แต่ถ้าเกิดมันมากเกินไปจนมันไปเบียดเบียนความสุขอย่างอื่น มันก็เกินไปหน่อย ฉะนั้นครับถ้าเกิดสมมติว่าเราหาเงินมาได้ เราสามารถใช้เงินไปกับมันได้บ้าง ในชีวิตของเราครับจะมีความต้องการอยู่ สอง อย่างหลักๆ want กับ need บางครั้งเนี่ยนะครับเราให้ความสำคัญกับ need มากจนเกินไปก็คือความจำเป็นที่จะต้องมีปัจจัยสี่นะครับค่าที่อยู่ค่ากินอะไรพวกนี้มันคือ need จำเป็นต้องมีต่อชีวิต แต่บางครั้งบางที มนุษย์เรามันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ มนุษย์เรามี want เฮ้ยเสื้อตัวนี้สวยจังอยากซื้อ ถ้าเกิด มันไม่ได้ทำให้ชีวิตทางการเงินของคุณพังทลาย พังพินาศไปจากการซื้อเสื้อแค่ตัวเดียว คุณซื้อไปเถอะครับ แต่อย่าซื้อบ่อยเหมือนผม <laughs> อย่าซื้อเยอะเหมือนผมนึกออกปะคือซื้อบ้าง หาเงินมาได้ก็ใช้มันบ้างนะครับ อย่าให้มันนอนนิ่งอยู่เฉยๆนึกออกปะแล้วผมขอเสริมอีกนิดนึงนะครับ คือแน่นอนครับว่าการเก็บเงินแล้วเงินมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยโอ้โหมันมีความสุขมากเลยนะ บางคนเนี่ยนะครับมีความสุขจากการทำสิ่งแบบนี้ ไม่ได้มีความสุขจากการเอาเงินไปซื้อสิ่งของ ผมก็โอเคไม่ว่ากันนะครับ อันนั้นคือสิทธิของคุณ แต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่ามากกว่า ความฟินในการเก็บเงินแล้วเงินมันเพิ่มขึ้น คืออะไรรู้ไหมครับ คือเราอยู่เฉยๆไม่ต้องเก็บเงิน แต่เงินในบัญชีเงินออมมันเพิ่มขึ้น อันนี้ฟินกว่า ได้ใช้เงินด้วย เงินเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งสิ่งนี้มันจะมาจากไหนล่ะครับ มันจะมาจากสิ่งที่เรียกว่า passive income สิ่งนี้ฟินกว่าเยอะมากๆครับ แต่เราจะเริ่มต้นทำ passive income ได้ก็ต่อเมื่อเก็บเงินให้ได้ แล้วก็แบ่งเงินเก็บบางส่วนมาสำหรับการลงทุน เพื่อให้เราได้เงินกลับมาเพิ่มมากยิ่งขึ้น นึกออกใช่ไหมครับ อย่างต่อมานะครับ งกในเรื่องที่ควรงก จ่ายในเรื่องที่ควรจ่าย มีใครไหมครับที่ติดนิสัยจะซื้อของอะไรสักหนึ่งอย่างเนี่ยนะครับ สมมตินะเล็งเอาไว้แล้วว่าจะซื้อรุ่นนี้ แต่พอจะซื้อเข้าจริงๆ ดันไปซื้อรุ่นที่ราคาต่ำกว่ารุ่นนี้ สเปคน้อยกว่ารุ่นนี้ มีใครมีนิสัยแบบนี้บ้างครับ ผมคนหนึ่งที่เคยมีนิสัยแบบนี้ ซึ่งผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าของอะไรก็ตามครับที่เราซื้อปุ๊บเราสามารถใช้ได้ยาวๆ ยิ่งเป็นของที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาชีพเรานะ คุณมีงบถึงนะ ซื้อของดีไปเลยครับ ซื้อให้มันจบไปเลยครับ อย่างผมเนี่ยผมเคยงกกับเรื่องของไฟ เรื่องของกล้อง เรื่องของไมค์ งบไม่อยากซื้อแพง มีงบซื้ออันที่แบบราคาดีๆ สเปคดีๆได้นะ แต่ไม่ซื้อมันแพงเกินไป ไปหาสเปคที่มันถูกกว่านี้หน่อยดีกว่า หาราคาที่มันถูกกว่านี้หน่อยดีกว่า สุดท้ายครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ คุณจะวนกลับมาซื้อของอันเดิมที่คุณเล็งไว้อยู่ดี เพราะคุณภาพหรือคุณภาพมันไม่ดีเท่าที่ควร ฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่อยากเสียเงินไหลต่อนะ คุณมีงบเท่าไหนคุณเล็งตัวไหนไว้ ถ้าเกิดสมมติคุณสามารถซื้อมันได้ คุณซื้อไปเลยครับ อย่าตั้งงบ สามหมื่น บาท แล้วไปหาตัว หนึ่งหมื่นแปดพัน มาแทนที่ พอท้ายสุดคุณจะกลับไปซื้อไอ้ตัว สามหมื่น อยู่ดี แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครมีงบไม่ถึงจริงๆ ก็เอาอันในที่ตัวเองไหวนะ ไหวแค่ไหนซื้อแค่นั้น ต่อมานะครับ มี income หลายๆก๊อกดีกว่าก๊อกเดียว เคยเจอวันที่น้ำไม่ไหลไหมครับ แล้วพอเราไปเข้าห้องน้ำปุ๊บเราสามารถกดชักโครกได้ ผมจะรู้สึกว่าวันนั้นเป็นวันที่โชคดีที่สุดในชีวิตผมเลย <laughs> มีมีใครเคยเจอประสบการณ์แบบนี้บ้างปะแต่มันจะโชคดีกว่านั้นครับถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีน้ำสำรองในการอาบด้วย เราจะยิ่งค่อยโชคดีเลยวันนี้น้ำไม่ไหลแต่กูมีน้ำสำรองในการอาบน้ำไว้ชีวิตทางการเงินก็เป็นเช่นนั้นนะครับ อย่าปล่อยให้ตัวเองมี income อยู่ทางเดียว ผมเคยนะ เคยเป็นคนที่มีรายได้อยู่ทางเดียวสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับณตอนนั้นเนี่ยผมทำงานอยู่บนเพจ Facebook เป็นหลักแล้วอยู่มาวันหนึ่งเพจ Facebook มีปัญหาครับพอเพจ Facebook มีปัญหารายได้ก็มีปัญหาตาม <laughs> พอรายได้มีปัญหาปุ๊บทีเนี้ย จะเอาเงินจากไหนกินนะ ก็ แหล่งรายได้มันมาอยู่แค่ทางเดียวฉะนั้นนะครับถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคุณจำเป็นต้องมี income หลายๆทางมีก๊อกน้ำหลายๆก๊อกนั่นจะเป็นเหตุผลครับที่ผมจำเป็นต้องขยายตัวมาทำอย่างอื่นเพิ่มมากยิ่งขึ้นไม่ใช่แค่ขยายตัวมาทำในหลายๆแพลตฟอร์มนะแต่ขยายตัวไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับฉะนั้นอย่ามี income แค่ทางเดียวต่อมานะครับ อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไม่หว่านเมล็ดพันธุ์ เวลาที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันไม่เห็นผลลัพธ์เป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยเฮ้ยมันโคตรเหนื่อยเลยเนาะ ใช่ป่ะ มันเหนื่อยมากๆว่าเอ้ยทำไมมันยังไม่ประสบความสำเร็จอีกวะทำไมมันยังไม่ได้เห็นผลอีกวะแต่บางครั้งบางทีครับโชคชะตาเราจำเป็นต้องรอให้เป็นนะครับมันเหมือนกับการปลูกต้นไม้เราจะไปเร่งให้มันรีบโตก็ไม่ได้ดังนั้นเราต้องรอให้มันโตเองตามธรรมชาติการลงมือทำอะไรสักอย่างเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นงานไม่ว่าจะเป็นการลงทุนนะครับช่วงแรกๆเราจะไม่เห็นผลลัพธ์มันเลยครับและเราจะรู้สึกว่าเราโคตรท้อเลยทำเท่าไหร่ก็ไม่พอไม่เห็นผลตอบแทนกลับมาสักที แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกคืออะไรรู้ไหมครับ พอมันตอบแทนกลับมาปุ๊บเนี่ย มันคุ้มค่ามากเลยนะครับไอ้ผลลัพธ์ตรงนั้นอ่ะอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับอย่างผมเองเนี่ยฝึก skill การเขียนมานานมากนะครับก็คือเรื่องของการเขียนบทความการเขียนขายของอะไรพวกเนี้ยผมเขียนแม่งอยู่สองปีไม่ได้อะไรกลับมาเลยครับ <laughs> ได้แต่คนแชร์คนติดตามเล็กๆน้อยๆครับไม่ได้อะไรกลับมาเยอะแยะมากมายครับแต่พอมันทำไปได้เรื่อยๆครับ มันก็เริ่มมีคนตามมากขึ้นใช่ไหมครับเริ่มขายของได้มากขึ้นจนเหมือนไอ้ skill เนี้ยนะครับพอมันถูกฝึกเรื่อยๆจนมันเชี่ยวชาญนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับมันมีอยู่วันหนึ่งนะครับผมเขียนขายหนังสือเล่มหนึ่ง เขียนไปหนึ่งโพสต์นะครับ แบบไม่ยิง ad ผมได้ยอดขายกลับมา หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ภายในหนึ่งวัน จากการเขียนขายแค่ โพสต์เดียวฉะนั้นสิ่งนี้หมายความว่ายังไงครับการลงมือทำบางสิ่งบางอย่างอย่างซ้ำๆไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ถึงเราจะไม่เห็นผลลัพธ์แบบเป็นชิ้นเป็นอันถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยมาก แต่เชื่อเถอะว่าพอมันให้ผลตอบแทนเรากลับมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่คุ้มค่าอย่างมากดังนั้นอย่าปล่อยให้เวลาเราผ่านไปโดยที่ไม่หว่านเมล็ดพันธุ์อะไรให้กับชีวิตเราเลยและอย่างสุดท้ายครับคือ ความรู้ทางการเงินไม่มีคำว่าสายเกินจะเรียนรู้ครับมันมีอยู่เช้าวันหนึ่งครับแม่ผมโทรมาแล้วบอกว่าเนี่ย แม่ไปเจอโพสต์ใน Facebook มาจะลงทุนอันนี้ลงแล้วเนี่ยได้ปันผลกลับมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ได้ทุกเดือนเชี่ยได้ทุกเดือนด้วยนะเว้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ทุกเดือนดีไหม พอผมฟังจบปุ๊บเนี่ยผมคิดในใจเลยนะเชี่ยกูรวยแล้ว <laughs> รวยแน่ๆรวยรวยจริงๆ ถ้ามันเป็นจริง ผมรวยแน่ๆครับ แต่ลงทุนอะไรอะปันผลตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอผมกดเข้าไปดูโพสต์อันนี้นะมันเป็นโพสต์ที่มันเกี่ยวกับเรื่องของ ทองคำอะไรสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้แล้วเพราะว่าผมไม่ได้สนใจ แล้วผมก็เลยบอกกับแม่แบบว่าเอ้ยอย่านะที่สำคัญอย่าให้รู้นะว่าไปแอบลงทุนอ่ะเออกดเข้าไปดูนี่หาความเชื่อถือจากโพสต์นี้ไม่ได้เลยนะครับแต่พอตัดภาพมาปัจจุบันเนี่ยนะครับทุกวันนี้นะ แม่บอกผมว่าอะไรรู้ป่ะผมไปเจอแม่ล่าสุดเมื่อ สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเรานั่งคุยกันแล้วแม่ก็บอกว่าเนี่ยแม่อยากลงทุนแม่เก็บเงินไว้ส่วนหนึ่งละอยากลงทุน แต่เดี๋ยวลงทุนเป็นชื่อโฟกนะเป็นไงแม่ผมแม่ผม เจ๋งนะล่ะ เห็นไหมครับว่าสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ ไม่มีอะไรที่สายเกินกว่าเราจะเรียนรู้ครับ ยิ่งเฉพาะในเรื่องของการเงินนะ อย่าคิดว่าอายุปูนนี้แล้วอายุเท่านี้แล้วไม่ทันแล้วไม่เรียนรู้แม่งแล้วอย่าคิดอย่างนั้นนะครับถ้าเกิดสมมติว่าคุณมีใจแล้วคุณอยากมีชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเรียนรู้ตอนไหนก็ยังทันคนเราเริ่มต้นกันใหม่ได้เสมอ นี่ออกใช่ไหมครับและยิ่งช่องผมเนี่ยโอ้ยเด็กวัยรุ่นดูกันเยอะนะครับคุณยิ่งมีโอกาสมากกว่าคนทั่วไปนะครับฉะนั้น ตั้งใจดูแล้วก็ตั้งใจทำนะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับคือ เก้าเรื่องอะไรวะผมตั้งชื่อว่าอะไรวะทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับคือเก้าเรื่องเงินที่พลาดจริงอย่ารอให้พลาดเองแล้วค่อยรู้นะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเรื่องราวหลักๆก็จะมาจากในหนังสือเล่มนี้แล้วก็จะมีเรื่องราวส่วนตัวที่ผมแทรกเข้าไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับเอามาผสมกันแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกคนได้ลองฟังแล้วก็ลองคิดตามกันดูนะครับฉะนั้นครับถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากจะอ่านเรื่องราวสนุกๆแบบนี้อีกนะครับผมก็อยากจะแนะนำหนังสือเล่มนี้นะครับ Money Mindset ไปลองหาอ่านกันได้นะครับตอนอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับคุณจะไม่ได้แค่ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินอย่างเดียวแต่คุณจะได้เกี่ยวกับเรื่องของความบันเทิงความสนุกสนานในการเรียนรู้เรื่องของการเงินไปด้วยนะครับฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าใครชอบแนวนี้เนี่ยนะครับอ่านสบายๆไม่เครียดมากแล้วก็ได้ความรู้ด้วยจัดหนังสือเล่มนี้ไปเลยนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์สั่งซื้อเอาไว้ให้ทางใต้ description หรือว่าทางใต้คอมเมนต์นะครับถ้าเกิดว่าอยากจะสนับสนุนผมทางอ้อมนะครับก็กดสั่งซื้อหนังสือผ่านลิงก์ที่ผมทิ้งเอาไว้ได้ผมก็จะได้ค่าขนมกลับมาเล็กๆน้อยๆจากการสั่งซื้อของคุณนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย